ครับวันนี้เป็นวันพุธนะครับ ผมเองก็ได้มีโอกาสเดินทางผ่านไปที่กาดฝรั่งนะครับ ซึ่งก็มีตลาดนัดทุกวันพุธนะครับ ทุกวันพุธที่กาดฝรั่งหรือตลาดฝรั่งนะครับ อยู่ที่อำเภอหางดง ถนน หนึ่งศูนย์แปด นะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะขายของบางส่วนก็กำลังวางของที่จะขายนะครับ
ตอนนี้เขากำลังกางนะครับ ตลาดนัดที่กาดฝรั่งหรือว่าตลาดฝรั่งนะครับ ก็มุมขายเสื้อผ้าครับ กำลังจะเริ่มวางของนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายสามจะเข้าบ่ายสี่นะครับ
ก็มีของใช้สอยหลายอย่างนะครับ ทั้งของใช้สอยของอยู่ของกินอาหารสำเร็จรูปนะครับ เครื่องอุปโภคบริโภคก็มีกันเยอะแยะนะครับ ที่ตลาดกาดฝรั่งแห่งนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ คนก็เริ่มที่จะจับจ่ายใช้สอยนะครับ เสื้อผ้าอาภรณ์ก็มีนะครับ ทั้งมือสองและมือหนึ่งนะครับ บริการให้สำหรับพี่น้องที่ไปหาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับที่ยืนอยู่นี้นะครับเอา
นี่คนมาตลาดนะครับมารอล็อก ที่วางขายของ
คิวสถานที่วางขายของนะครับ ซึ่งก็
รอล็อก
สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้มาประจำก็จะมาเอาบัตรคิวนะครับ
คนเยอะเลยนะครับ
เอาสถานที่ล็อกขายของนะครับ สำหรับราคาวางขายของนั้นก็แล้วแต่นะครับ เราเอากว้างใหญ่เล็กแค่ไหนอย่างไรนะครับ ขอขอบคุณท่านที่เข้าชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ